สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่ 23 กันยายน 2568 เห็นลูกองุ่นกันบ่ จะมาซอยลูกองุ่น ซอยลูกองุ่นกันค่ะ เอาลูกน้อยๆออก มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือกรรไกรค่ะ เซิบ จะออกแบบนี้ เอาลูกน้อยๆที่มันไม่เสมอกันเนี่ย เอาออก มันจะเบียดกัน ใส่มัดคัด ใส่มัดคัด เอา ชึบ ก็มีพวงที่ดกแน่ ลูกหลายแน่ กับพวงที่ลูกน้อยๆ พวงน้อยๆ ก็บ่ต้องซอย หรือว่าลูกมันเสมอกันนะคะ ก็บ่ซอย อันนี้ก็เบิ่งจาก หาความรู้จากยูทูบ จากช่องต่างๆ ที่ให้ความรู้เรื่ององุ่น ที่เฮาเฮ็ดนี่คือ อ้าว ปลูกแบบกิน เชิงพาณิชย์ยังไม่ได้ เพราะยังไม่เก่งพอ ยังไม่มั่นใจ เอา ตัดบ่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปหากรรไกรใหม่แหละ ตัดยาก เอาน้อยๆ ไอ้กรรไกรมันบ่ค่อยเข้า มันเก่าแล้ว เอ้ย หวังว่าจะได้ยินเสียงชัดเนาะค่ะ เว้าแฮงก็บ่ได้ เห็นกันบ่เนาะ โอ้ย ตัดถืกพวงเดียวพอ <laughs> เนี่ย ค่อยๆซอยออกค่ะ ให้มันอยากได้ลูกใหญ่ก็เอาออก ซื้อหลายๆแหน่ เหลือจักหน่อยๆลูกไว้ มันจะได้ลูกใหญ่ ตามที่เรียนมาในยูทูบ <laughs> เบิ่งพวงนี้ พวงนี้เราก็จะเอาลูกที่เห็นบ่ เพลี้ยไฟลายแดงมั้งนี่ เราก็จะตัด ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็เอาช่วงตัดแต่งกิ่งช่วงหน้าฝนซะ ถ้าบ่คลุมผ้ายางมันก็จะบ่รอดเนาะ เราก็เลยต้องได้คลุมผ้ายาง ที่จริงปีก่อนที่เราเอาลูกมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว มันก็เลยบ่ต้องคลุมผ้ายาง เพราะว่าฝนบ่ตกแล้วเนาะ อันนี้หน้าฝนชัดๆ ก็เลยต้องได้คลุมผ้ายางแบบแก้อะไรล่ะ แก้หน้า <laughs> ไม่ใช่ดิ เขาเอิ้นอิหยังเนาะ แก้สถานการณ์ไปก่อน บ่ทันได้เรียบร้อย ช่วงหน้าร้อนก็เอาออกก่อน แล้วค่อยปรับปรุงแต่งผ้ายางใหม่ แต่งโครงสร้างใหม่ มันบ่ได้เรียบร้อยค่ะ เนี่ยดู น้ำก็ยัง <laughs> น้ำฝน บ่แข็งแรง กะว่าจะเอาโครงไม้เข้าไปอีก เสริมเขาหลายๆ เนี่ยเห็นบ่คะ ลมแฮงแล้วมันก็พื้อพื้อพื้อ <sighs> บ่เรียบร้อยค่ะ ขอให้ผ่านฝนไปก่อนเนาะ ขอให้ผ่านฝนไปได้ มีหลายพวงเลยค่ะ ไปเบิ่งกัน ไปดูกัน ดูสภาพ น้ำขังเลยค่ะนี่ แต่หม่องโคนมันจะสูงแหน่ เฮาก็เฮ็ดหนีโคน หนีฝนมันแหละ อันนี้ก็ซอยแล้ว นี่ซอยไปได้แล้วครั้งหนึ่ง แต่จะเบิ่งอีกรอบว่าจะเอาไว้หลายบ่น้อ อยากได้ใหญ่บ่ใหญ่ ค่อยมาซอยอีกเทื่อ ก็มีหลายพวงอยู่ค่ะ อยู่ประมาณ 20 ขึ้น แต่พวงเล็กๆ น้อยๆ เนาะ นี่ก็กันความร้อนกันแดด ผ้ากระดาษเนี่ย เสียงปลานิลมาขาย <laughs> มาแลกโทรศัพท์ อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเอาอันมันแหย่ๆ มันเบียดๆ กันนี่ออก ชึบ โอ้โห ข้างในนี่ ต้องเอาหากรรไกรแบบน้อยๆ เนี่ยสอดเข้าไป น้อยๆ จริงๆ เราก็ต้องเอาออกค่ะ พวงนี้ก็ถือว่าใหญ่นะคะ ใหญ่คัก เสียบ เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดอีกรอบ คัดลูกที่เสมอกันไว้ อย่างเช่นพวงนี้ ก็เอาอันน้อยๆออก แต่ที่จริงเดี๋ยวมันก็ต้องออกเองละมั้ง เพราะมันจะคัดลูกของมันเองคือกันนะคะ แต่ลูกเป็นจุดอะ <laughs> เพลี้ยไฟลายแดงหรืออะไรเนี่ย เป็นกากเป็นเกลื้อนไอ้ลูกเนี่ย ใหญ่ขึ้นมันจะหายบ่น้อ เอ้ย วายวายวาย ช่วงนี้ฝนตกหนักหนัก พวงน้อยพวงใหญ่ เดี๋ยวก็อัปเดตไว้ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟัง ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เนี่ยพวงใหญ่เด้อค่ะเนี่ย ดูรากอากาศ มันชื้นสูงเนาะ แล้วก็เป็นรากออกมา ว้าย ตัดไปปลูกนี่มันจะได้ปะเนาะ เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวค่ะ อ่ะค่ะ แค่นี้แหละ